สวัสดีครับพี่น้องครับ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้มีภารกิจส่วนตัวนะครับ ก็ คงจะนะเร่งจัดรายการสั้นๆตรงนี้ เรื่องที่ตั้งใจจะพูดเนี่ย จริงๆก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องที่ ได้พูดไปนะครับ ในคลิปช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการติติงน้องๆนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะเสนออะไรที่เป็นเชิงบวกบ้างนะครับ แต่ว่าหัวข้อก็ไม่บวกเท่าไหร่นะครับ ขบวนปลดแอกจะถูกทำให้ฝ่อ ถ้าจุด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 นะครับ ก็เป้าหมายของการทำให้ขบวน น้องๆฝ่อเนี่ยมันชัดอยู่แล้วล่ะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสวที่ได้กินเงินเดือนนะอยู่อย่างสุขสบายทำงานโคตรสบายเลย นะจากที่ไม่มีรายได้ ศูนย์ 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 ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่อายุวัยเกษียณแล้วเนี่ย แล้วมาได้เดือนหนึ่งเรือนแสนนี่ พวกนี้ปกป้องอยากจะอยู่ต่อใจหายเลยครับถ้าอยู่ๆรายได้หายไปเป็นแสนเนี่ย เพราะฉะนั้นพวกนี้มีประโยชน์ นะมีผลประโยชน์ที่จะทำให้เขาต้องอยากจะอยู่ ตู่ นะ ประยุทธ์ประวิตรนะครับทำทุกอย่างแน่ให้เกมในสภาเป็นที่รองรับความชอบธรรมที่จะอยู่ต่อ นะวันนี้ก็แอบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคือเนื่องจากโดนกระแสสังคมเนี่ยตีเข้ามาเยอะเนี่ยวันนี้อาจจะหวังน้อยหน่อยนะ อาจจะหวังแค่ว่าขอให้ ได้อยู่ในอำนาจนะต่อไปสักนะ หายใจไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไล่ดำเนินการ แล้วบังเอิญมาประจวบเหมาะกับการที่ทางวังเนี่ย โดนน้องๆนะชูประเด็นจนทะลุเพดานพอมันทะลุปุ๊บเนี่ยงานวันนี้ หน้าที่ของเขาก็คือจะต้องทำยังไงให้ขบวนมันฝ่อโดยเฉพาะยิ่งประเด็นที่มันใหญ่ๆนี่คือเรื่องที่ผมย้ำมาตลอด แล้วเรื่องพวกนี้นะน้องๆก็ไม่ใช่ไม่รู้ละ นะแล้วพวกเราทุกคนเนี่ยอาจจะไม่เคยคิดนะ อาจจะฝากความหวังกับน้องๆเลยทันทีนะโดยมองด้านเราอย่างเดียวกระแสมาแล้วได้แน่ๆนะอย่าไปทำให้มันเสียกำลังใจนะนะ จริงๆการให้กำลังใจเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ว่าต้องไม่ลืมว่าการให้กำลังใจเนี่ย นะไม่ไม่ได้เป็นตัวที่จะทำให้ชนะนะ ถ้าจะชนะในกำลังใจอย่างเดียวมันไม่พอกำลังใจคือจุดเริ่มต้นแล้ววันนี้มันมีละความกล้ามีละ สิ่งที่ต้องทำเนี่ยนะ เราจะต้อง ทำภารกิจสำคัญ ให้มันสำเร็จให้จงได้ นะครับนั่นคือภารกิจที่ทำได้เลยนะครับคือสวแล้วก็ประยุทธ์ประวิตรคสชนี่ต้องออกไปเนี่ยข้อเรียกร้องมาถูกทางหมดเลย นะจะเป็นความบังเอิญที่น้องๆนะครับ ก็ฉลาดนะครับนะก็เสนอมาตามที่ผมเองก็นะได้แอบคิดไว้นะครับ เสนอไปน้องจะฟังหรือเปล่าไม่ไม่ทราบละ แต่ว่าเมื่อมันออกมาตามทิศทางที่มันควรจะเป็นอย่างที่ผมได้คิดไว้เนี่ย ก็ถือว่าน่ายินดีนะครับการไม่เอาตะกร้าไข่ไปใส่ในตะกร้าใบเดียวเคลื่อนไหวหลากหลายนะครับใช้ชื่อกลุ่มอะไรก็ว่ากันไปแบ่งงานกันไปทำ ภารกิจสวก็เห็นมีกลุ่มน้องๆเข้ามาทำนะมีกลุ่มหนึ่งนะครับที่เรื่องสสรนะ นะก็ นะก็ว่ากันไป ขณะเดียวกันกลุ่มที่ว่าด้วยเรื่องสถาบันกษัตริย์นะครับก็จะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนี่คือความฉลาดแล้ว นะ แบ่งทัพกันตีแต่ว่าเวลาเดินไปเนี่ยภาพใหญ่ภาพรวมเนี่ยมีความสมัครสมานกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน นักการเมืองนะครับในสภาก็สู้กันไป นะครับตี แล้วก็ดูเหมือนว่าวันนี้เรื่องของการตีประยุทธ์ประวิตรคสชและสวเนี่ยก็ตีเท่าที่กรอบ นะ ในสภามันจะทำให้ตีได้เพราะทำมากเดี๋ยวก็เสียภาพลักษณ์แต่จริงๆต้องซ่อนความตั้งใจไว้ว่าเมื่อถึงที่สุดแล้วเนี่ยสภามันต้อง มันมันต้องไม่ไปต่อแล้วเพราะมันไม่มีประโยชน์แล้วนะครับวันนี้ เรื่องเกมในสภาเนี่ยมันไปต่อไม่ได้หรอกเพราะว่าเกมอยู่ที่เขาเนี่ยยกเว้นว่าจงใจจะไปเล่นปาหีกับเขา นะครับขออยู่ในตำแหน่งขอกินเงินเดือนไปแค่นั้น นะแต่ผมเชื่อว่าสสก้าวไกลเนี่ย แน่นอนว่าไม่เอาแน่ๆ แล้วเพื่อไทยเมื่อโดนก้าวไกลบีบก็คงจะน่าน่าจะอยู่ไม่รอดนะครับเพราะสสก้าวไกลนี่ก็จำนวนไม่น้อยนะนับครึ่งร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ในสภาที่สุดแล้วจะต้องมารวมกับน้องๆน้องๆที่ต้องยืนหยัดให้พ้นช่วงนี้ไปให้ได้ แล้ววิธีการที่ทำให้น้องๆยืนหยัดอยู่ได้เนี่ยนะครับ <coughs> เรื่องสถาบันกษัตริย์นะครับขอให้ดำเนินการด่วนเลย ตั้งเป็นขบวนประชาชนที่ต้องการ นะจะอ้างเป็นขบวนนะมันบอกไทยภักดีเนี่ยมันมานะนะมันสู้เราไม่ได้หรอกเพราะพวกเราเองนะก็ไม่ได้บอกว่าจะล้มสถาบันกษัตริย์เพราะก็มาแข่งกันเลยนะ นะเราก็ตั้งขบวนประชาชนจริงๆนะครับ นะเขาเป็นไทยภักดีเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่น้องๆเก่งอยู่แล้วเรื่องคิดชื่อตั้งเป็นขบวนขึ้นมาเป็นชื่อขึ้นมาจะมีคนซ้ำหน้าไม่เป็นไรแต่ว่าจะต้องให้มันมีรูปลักษณ์ว่าแกนพวกเราที่นำหน้าเนี่ยยังอยู่ แต่ว่าที่เหลือนั้นจะต้องเป็นเรื่องของขบวนประชาชนละ นะครับปวงชนชาวไทยจะต้องเข้ามากันละ แล้วให้ยืนหยัดหวังดีกับสถาบันกษัตริย์อยากให้สถาบันกษัตริย์เปลี่ยนแล้วจริงๆตามหลักประชาธิปไตยวันนี้ประเทศไทยต้องเป็นประชาธิปไตยเนื้อหาสาระที่น้องพูดเนี่ยมันได้หมดเลย ได้หมดเลย จุดยืนก็คือกษัตริย์ต้องมาอยู่ใต้รัฐธรรมนูญนะแล้วแข็งขันเรื่องนี้ทำนะครับแข็งขัน เป็นขบวนตรงนี้ ชัดๆแล้วก็ให้มันใหญ่ที่สุด ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดีเพราะเขาต้องการให้ขบวนนี้แหละฝ่อมากที่สุด จะเล่นทั้งกฎหมงกฎหมายเพราะนั้นวันนี้ก่อนที่เขาจะเล่นงานเอาเข้าคุกเนี่ยเร่งดำเนินการหาตัวแทนหาขบวนการให้มันกลายเป็นขบวนประชาชนซึ่งไม่มีหัวไม่มีหางชัดเจน ทำลายไม่ได้ นี่เป็นห่วงนะครับ เพนกวินอานนท์นะครับแล้วก็น้อง ไม้เนี่ย เท่าที่ดูนะลักษณะความคิดความอ่านแล้วถือว่านะ มีแววไปได้เลยนะครับ ก็ไปอยู่ในขบวนนำแต่จะต้องให้ตัวเองนั้นไปอยู่ในขบวนใหญ่ต่อให้กำจัดน้องๆนะหรือว่าคุณอานนท์ไปแล้วเนี่ย ก็ยังมีคนที่นะมันองค์กรไงตัวบุคคลนะมันหายได้ไปไหนได้แต่องค์กร movement นะทำให้มันเป็น movement ให้ได้ซึ่งตอนนี้มันได้แล้วคนที่พร้อมจะสนับสนุนมันเยอะแต่ก็ต้องไม่ลืมว่าในประเด็นเหล่านี้เนี่ย นะคนหลายคนเนี่ย ถ้าเป็นกองเชียร์เฉยๆนี่อาจจะโอเคแต่ถ้าต้องออกหน้านี่อาจจะมีความลังเล อาจจะมีความกลัวเพราะฉะนั้น รีบทำให้เป็นขบวนประชาชนซะ นะครับ แล้วก็กิจกรรมนั้นคิดกิจกรรมละเอียด ส่วนการไล่สวการไล่ประยุทธ์นี่เป็นภารกิจที่ถูกต้องชอบธรรมทำได้ทันทีและควรจะทำให้โดยเร็ว เพราะว่าถ้าปล่อยพวกนี้ไว้งบประมาณปีหกสี่ถ้าให้มันอยู่ต่อนะหนี้สินเนี่ยมันจะไม่แค่แค่ห้าหกแสนนะมันจะต้องเป็นล้านล้าน นะ แน่นอนเพราะมันหาเงินไม่ได้หรอกพี่น้องก็รู้แล้วเอามาเนี่ยมาปู้ยี่ปู้ยำแบบรัฐบาลชุดนี้เนี่ยมันไม่ไหวก็ต้องไล่ แล้วมันมีคนที่จะมาพร้อมไล่ นะ มองจากมุมไหนเนี่ยแล้วถ้าเป็นการไล่ปะทะมวลชนกันเนี่ยมวลชนมันก็ต้องเหนียมต้องอายบ้างแล้วจะมีก็แค่ไอ้พวกสวที่อยู่ในสภานะไอ้พวกนะที่มันได้เงินเดือน นะครับ แล้วก็นะ ประจบบิ๊กตู่กันเต็มที่แต่จำนวนมากเนี่ยก็ไม่กล้าจะพูดเพราะจริงๆมันก็น่าจะอายอยู่น่าอายอยู่นะมากินเงินเดือนเรือนแสนแต่ว่าทำหน้าที่พิทักษ์คสช.ช่วยให้เผด็จการสืบทอดอำนาจ คนดีมีความสามารถหลายคนเขาก็ไม่อยากจะอยู่ต่อแล้วล่ะ แต่ลำพังจะให้พวกนี้ถอนไปเองเนี่ยไม่ได้หรอก น้องต้องเริ่มรังควานแล้ววันนี้ การเผาพริกเผาเกลือสาปแช่งเนี่ย วันนี้ รณรงค์ให้ทำกันทั่วประเทศเลย คำด่าคำแช่งนะมันไม่ผิดกฎหมายนี่ <laughs> ใช่ไหมเออนี่ผมก็ทำบาปแล้วเนี่ย แต่ว่ามันต้องเล่นเกมทางด้านจิตวิทยา ประยุทธ์ประวิตรอยู่ไม่ได้คสช.อยู่ไม่ได้สวอยู่ไม่ได้อย่ายอมรับเขานะครับเน้นตรงนี้ให้หนักๆส่วนขบวนเจ้านั้นนะครับมันต้องตีกันด้วยข้อมูลหลักฐาน เรื่องข้อมูลหลักฐานอย่าเอาแค่ปราศัยบนเวทีอย่างเดียวทำเป็นแผ่นพับใบปลิว นะครับคลิปสั้นนะ ต้องมีคณะที่ทำการผลิตอย่างเดียวขยายสิบข้อให้เยอะๆแล้วมีประเด็นอื่นๆเข้ามานะครับเราต้องการแนวร่วม การปฏิบัติให้เกิดผลเนี่ยเรื่องสถาบันกษัตริย์มันยังไม่ได้ต้องขยาย ต้องอาศัยที่จังหวะที่ว่าการพูดจาเนี่ยมันเป็นเรื่องถูกต้องนะเป็นเรื่องที่กฎหมายก้าวล่วงไม่ได้แล้ววันนี้ก็ไปทะลุไปแล้วเนี่ย ต้องทำให้มันเกิดผลสูงสุดด้วยการที่ เน้นข้อมูลข่าวสารเน้นกิจกรรมที่เป็นเชิงที่นะต้อง ต้องฉลาดวางทีท่าให้ดีอย่าให้ให้พวกไทยภักดีอะไรเนี่ยหรือพวกที่มันจะออกมาต้านเนี่ยมันเอาไปเป็นเหตุให้สร้างมวลชนขวามาทะลุซ้ายได้เราต้องไม่ไปในลักษณะที่เป็นมวลชนกลุ่มใหญ่แล้วจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะเข้ามา เข้ามานะทำเป็นขวาพิฆาตซ้าย นะ ต้องไปในรูปลักษณ์ที่ฉลาดนะ เคลื่อนไหวใต้ดินโดยไม่มีรูปไม่มีร่างให้เห็นกิจกรรมเนี่ย เคลื่อนไหวข้อมูลไปทั่วประเทศ นะครับตามสื่อต่างๆให้มีอิทธิพลมากที่สุด นะครับมันต้องตั้งทีมสำหรับผลิตสื่อโดยตรงนะครับ เรื่องของสถาบันกษัตริย์เป็นเรื่องการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารการดึงมวลชนการทำความเข้าใจ นะเพราะฉะนั้นตัวบุคคลมันจะเสี่ยงน้อยลงขณะเดียวกันเนี่ยการพูดคุย ในนามของ movement เนี่ยก็ขอให้มันเป็นองค์กรของปวงชนชาวไทยแล้วให้มันมีการพูดอย่างมีหลักมีเกณฑ์ มันจะลดแรงกดดันจากตัวน้องๆที่ที่เป็นเป้าที่เขาจะทำลายแล้วถ้าทำลายแล้วก็ให้ขบวนมันเดินต่อได้ ส่วน ประยุทธ์ประวิตรเนี่ยเนื่องจากเป็นภารกิจที่ทำได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะ ก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอย่าไปยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาแค่นั้นแหละ ขับไล่ เพราะฉะนั้นก่อนจะขับไล่วันนี้นวดเนี่ยต้องนวดคนที่หนุนหลังเขาทั้งหมด นะครับแล้วตัวของเขาเนี่ยนะไปทำผิดอะไรไว้ หนักๆเลยอะไรก็ตามที่สืบค้นมาได้เรื่องการผลิตข้อมูลข่าวสารการฟ้องร้องการทั้งหมดวันนี้พรรคการเมืองต้องทำหนัก นะจัดทำทีมเฉพาะเตรียมสื่อเลยแล้วสื่ออย่าเอาเป็นแค่คลิป YouTube อย่างเดียวเราต้องไม่ลืมว่าคนที่เข้าถึง YouTube มันน้อย นะครับ นะยกเว้นรายการเพลงซึ่งฟังซ้ำได้อะไรได้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะเห็นนะ มียอดวิวเป็นสิบล้านยี่สิบล้านสักทีนะเพราะนั้นเราจำเป็นจะต้องหาวิธีการลงไปถึง นะกลุ่มเป้าหมายต่างๆผลิตสื่อให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย นะ แล้วลงไปถึงเนี่ยหรือการจัดลงไปถึงด้วยสื่อแบบต่างๆให้มันถึงจริงๆครอบคลุมจริงๆแปลว่าต้องมีการแบ่งงานกันทำกลุ่มเด็กกลุ่มเยาวชนจะลงไปหาเด็กเยาวชนกันยังไงเพิ่มเติมให้มันแน่นปึก ไปหากลุ่มครูบาอาจารย์ยังไง นะลงไปหาพระเณรยังไง นะครับกลุ่มทหารตำรวจข้าราชการเราจะสื่อสารกับเขาอย่างไรเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปปราศัยที่หน้าค่ายทหาร แล้วก็นะเอาแผ่นพับใบปลิวไปเราก็ระวังแผ่นพับใบปลิวเนี่ยก็จะให้โดนข้อหาในเรื่องของ นะเลี่ยงกฎหมายได้ต้องเลี่ยงนะครับเราไม่อยากเสียเวลาเราไม่ได้กลัวแต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ย นะเราจะต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลตลอดบ่อยๆเนี่ยมันเปลืองแรง แต่ถ้าวันหนึ่งถึงวันที่จำนวนเราเยอะโดยที่ไม่จำเป็นต้องกลัวเรื่องกฎหมาย เช่นถ้าจะจับเราหนึ่งคนก็บอกเดินกันเข้าไปคุกไปเลยนะข้อหานี้เราบอกว่าเราเนี่ยจัดงานร่วมกันเช่นข้อหาการชุมนุม ก็ไปให้ได้นะโรงพักเนี่ยเราหนึ่งหมื่นคนเราจัดร่วมกันนะเป็นเจ้าภาพร่วมกันเมื่อจับคนนี้ก็ต้องจับเราด้วยก็เดินแถวเข้าไปเลยนะครับ อะไรอย่างนี้แต่ทีท่าจะต้องฉลาดนะครับเราอย่าไปใช้ความรุนแรงอย่าใช้ความก้าวร้าวใช้หลักการ ตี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  แล้วถ้าทำอย่างนี้ได้นะมันจะเกิดการ กระเพื่อมกันแบบหลากหลาย นะหลากหลายแล้วก็ทุกอย่างมันสานร้อยกันไปหมดอะเป็นขบวนก้าวหน้ากันอยู่แล้ว นะครับแต่ว่า ผมคิดว่าขบวนกษัตริย์เนี่ยทำให้หนักยิ่งขึ้นแต่จะต้องแยกออกมาจากขบวนที่ต้องการทำงานเฉพาะหน้าซึ่งเราได้เปรียบอยู่แล้วเรื่องประยุทธ์ประวิตรนี่แหละแค่นี้แหละที่อยากจะบอกนะในช่วงนี้สั้นๆนะครับ นะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหาเข้าใจผิดหาว่าที่ผมพูดวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยทำให้น้องเสียกำลังใจหรือเปล่าไม่หรอกครับเรามาขนาดนี้แล้วเนี่ยมันไม่ต้องกลัวแล้วล่ะนะแต่ว่าต้องฉลาดอย่าไปเสียเวลากับการที่จะต้องนะโดนจับโดนอะไรเนี่ยนะทำแต่ละอันเนี่ยมันต้อง <coughs> นะมันต้อง มันต้องบรรลุเป้าอะนะครับแล้วมันต้องเสียหายน้อยที่สุดได้ประโยชน์มากที่สุดนั่นแหละนะคือวิธีการต่อสู้ที่มันมันฉลาดที่สุดคุ้มค่าที่สุดแล้วต้องไม่ลืมว่าฝั่งตรงข้ามเขาจ้องจะทำลายเราอยู่ตรงไหนจะเป็นช่องช่องโหว่นะครับ นะ ก็ ปิดซะให้หมดนะครับแล้วการจัดการเนี่ยอย่าให้มี การแทรกเข้ามาของ ของฝั่งตรงกันข้ามซึ่งเขาจะต้องพยายามทำลายเรานะครับซึ่งวันนี้สิ่งที่เขาจะโยนให้เราก็คือเรื่องสถาบันกษัตริย์เสร็จแล้วก็รวบหัวรวบหางเพื่อจะทำร้ายแล้วบอกว่าเป็นอันตราย นะครับ โดยเฉพาะยิ่งๆนะการไล่อภิสิทธิ์ออกไปตอนนี้เออไม่ใช่อภิสิทธิ์ <laughs> การไล่ประยุทธ์ออกไปตอนนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมควรจะทำอยู่แล้วนะครับ นะ เอ่อเดี๋ยวแป๊บนะครับ เออรู้สึกดร.เพียงดินรักไทยสัญญาณไม่ไปหรือเปล่าพี่น้องครับแป๊บนะฮะ อ้าวนะตั้งใจจะพูดสั้นๆแค่นี้นะครับก็ นะให้พี่น้องเอาไปพิจารณาก็แล้วกันนะครับวันนี้ถือว่าให้กำลังใจยังไงก็ชนะนะครับอนาคตเป็นของน้องๆนะครับต่อให้ชนะช้าเนี่ยสิบปีข้างหน้าไอ้พวกที่อยู่ในสภาเนี่ยมันไม่มีแรงจะทำอะไรแล้วนะครับแล้วก็จะล้มหายตายจากกันไปก็เยอะ นะน้องๆจะยังอยู่แล้วที่แน่สามสิบปีข้างหน้าชนะแน่นอนนะเพราะพวกที่อยู่ในสภาเนี่ย น่าจะเหลือไม่ถึงสิบคนนะครับ โดยเฉพาะหมายถึงไอ้พวกที่อายุหกสิบไปแล้วเนี่ยนะ นะ ข้างหน้าอนาคตเป็นของน้องๆก็ไม่ต้องกลัวหรอกนะครับแต่วันนี้เราตรงไหนแซะได้เอาออกได้ต้องเร่งทำ นะครับต้องเร่งทำแล้วก็สำคัญที่สุดคือการขยาย นะเครือข่ายของพวกเราลงไปถึงนะ เรียกว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเอาไปถึงตั้งแต่ประถมเลยนะครับ อนุบาลก็มีแล้วที่พ่อแม่นะเป็น หัวก้าวหน้าเนี่ยเขาก็สอนลูกสอนหลานชูสามนิ้วกันเต็มวันนี้เขานี่ก็มาสามนิ้วเหมือนกันนะสามนิ้วหมอวรงค์ชาติศาสตร์กษัตริย์นะ ชาตินะครับประชาชนเนี่ยมันทำเพื่อประชาชนคนไหนนะครับศาสนาก็ไม่เห็นมันจะทำอะไรกับศาสนานะพระมหากษัตริย์ก็ไม่เห็นว่ามันจะช่วยสถาบันกษัตริย์ได้แต่มันก็มานะเนี่ย หมอวรงค์นะครับ ก็ เราดูแล้วก็นะเราไม่ได้กลัวแต่ว่าเราก็อย่าประมาทแล้วเราอย่าไปให้คนเหล่านี้เนี่ยนะครับได้โอกาสในการลุกขึ้นมาแล้วก็มาต่อต้านพวกเราเพราะนั่นทำให้เราเสียเปรียบนะครับแล้วก็เขายังมีตัวสำรองอย่าง นะสนธิลิ้มอย่างอะไรอย่างอีกหลายคนนะครับที่มันจะออกมาพร้อมกันถ้าเป็นเรื่องสถาบันกษัตริย์เงินทองมหาศาลจะถูกทุ่มเข้ามานะครับแกนนำม็อบที่มีความสามารถมันก็จะได้งานได้การแล้วมันก็จะออกมากันเต็มๆนะครับวันนี้ประเทศไทยยังมีสำนึกของคนที่ล้าหลังนะครับยังอยู่กันอีกเยอะเรามันไม่หายไปเลยนะครับเพราะนั้นเราอย่าให้มันเป็นเงื่อนไขที่เป็นอุปสรรค กับการต่อสู้ของพวกเรานะครับขอไปนะครับผมดูแล้ว นะมัน หาหาลิงก์ไม่เจอนะครับการจัดรายการสดมีที่มหาวิทยาลัยประชาชนนะพี่น้องดูเล็กน้อยนะครับก็เนื่องจากเป็นเวลาที่ นะผิดปกตินะครับ นะ เดี๋ยวนะครับผมจะ คิดว่าจะอัปโหลดขึ้นแล้วก็ นะครับรีรันให้กับพี่น้องในช่วงเวลาที่พี่น้องคาดหวังก็แล้วกันนะครับช่องดร.เพียงดิน รักไทยเหมือนจะไม่ไปนะพี่น้อง สงสัยก็อยู่ๆก็เกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่มีนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาขึ้นให้นะครับโอเคนะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับ